เอาสวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่มานำเสนอนะครับ ทรงผมบ๊อบทุยกลางนะครับ นางแบบก็คือคุณดาบางนานะ เดินทางมาตั้งแต่เช้าครับ มามาเอาความทุยนะ นี่ช่างใหญ่ก็ยกความทุยให้ถึงนะครับ เมกาบางนาเลย ทะลุออกไปทางซอยแบริ่งนู่น ซอยลาซานไปเลยนะ ความทุย ทะลุออกไปสามโลกไปเลย จะได้ไม่ต้องเรียกร้องหาความทุยกันอีกนะ ภายในระยะเวลาสามเดือนนะครับ พี่ดาก็ยิ้มไม่หุบเลย เพราะว่าถูกใจ
โอเคอีกสามเดือนต้องมาอีก
ถูกใจ อีกสามเดือนต้องมารับยาถอนพิษนะ มารับโคมารับอ่าวัคซีนหน่อย วัคซีนแห่งความสวย
อืม
นะครับ พี่ดาก็ใส่เสื้อนะครับ ใส่เสื้อเหลืองครับบ่งบอกถึงการรักชาติรักสถาบันนะ แล้วก็สีรูปผมลูกค้าก็สีทองอีกนะ
ได้ยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม เกี่ยวผ่าน
สีเสื้อก็สวย ทรงผมก็สวยนะครับทำให้ชีวิตเบิกบานนะ กินข้าวอิ่มนอนหลับ หลับลึกนะครับ อยากจะสวยเมื่อไหร่ก็แวะเข้ามานะครับ ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเซเว่นนะ เซเว่นครับ
ไปห้าโมง
เปิด สิบโมงเช้านะครับ ปิด สองทุ่มนะ
อ๋อ
จองคิวตัดมาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่
แล้วเราจะได้ภาพตรงนี้ได้ยังไงล่ะ
ศูนย์ หกสองห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ
อ๋อ เราที่แฟนเพจ
เอามือถือมาเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ตัวนี้เลยก็ได้ เพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยว
ด้วยความรวดเร็วใช่ไหมมันต้องไปเอาที่เพจ
จะมันจะได้ไม่ต้องรอมันช้าไปนะมือถือเรามีของดีแล้วก็ถ่ายเลยครับ คุณภัคพร
ว่าไป
บริการลูกค้าหน่อยค่ะ ลูกค้าอยากจะได้
ว่าไป
ภาพนิ่งกลับบ้านนะครับ ผมที่โดนหั่นออกไปนะครับ
รู้สึกผมหนามากรู้สึกเบามากวันนี้
รู้สึก ตอนตอนมาหนาๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนกลับบ้านเนี่ยไม่ไม่หนาแล้วกำลังหวานกำลังผิวครับกำลังงามนะครับ
ไม่หนา
ต้องตัดกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ทรงนี้ ไปตัดกับมือสมัครเล่นอาจจะได้ทรงนักเรียนนะ อาจจะนอนไม่หลับ
ต้องรอนับวันนับนับวันรอเมื่อไหร่จะยาวใช่ไหม
ใช่ครับ ร้องไห้ไปด้วย เคยเคยแบบอาการแบบร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวไหม
อืม
ผู้ชายทิ้งยังไม่เสียดาย เสียดายเพื่อนผมที่โดนหั่นออกไปนะ เพราะฉะนั้นเรียนช่างนะระมัดระวัง
ก็เขาบอกว่าตัดตัดผมผิดคิดเจ็ดวัน
ใช่ครับ
แต่งงานผิดคิดจนตาย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นให้อยู่โสดตัวคนเดียวแล้วกันนะครับ
อืม
จะได้ไม่ต้องปวดหัวกับผู้ชายนะ
อืม
จังหวะ
ก็เดี๋ยวก็ไม่ต้องไป
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทมหาไม่ยากนะ นะครับรับสอนตัดผมตัวตัวด้วยนะครับนี่ก็เป็นนักเรียนช่าง จบใหม่ถอดด้ามเลยนะครับน้ำน้ำมันหยดติ่งๆเลยชื่อช่างอะไรครับเนี่ย
ช่างบอมครับ
ช่างบอมนะเจ้าของร้าน นะครับโทรมาสองครั้งแล้ว
ยังไม่
ยังยังไม่พร้อมไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่ฝึกวิทยายุทธกับอาจารย์สมศักดิ์ก่อนนะ
ครับผม
อาจารย์สมศักดิ์มครัตน์นะครับก็นั่งไขว่ห้างนะครับไม่ใช่อะไรนะหิวกาแฟ หิวเป๊ปซี่ ขยับแว่นนิดนึงครับ นะครับหายใจเข้าลึกหน่อย นะครับถอดแว่นโอ้โห นะครับตอนนี้กำลังนั่งคิดนอนคิดนะว่าจะตัดผมทรงอะไรดีนะครับ จะเซ็ตทรงอะไรดีนะครับมันเยอะจัด เยอะตาจะตาลายไปเลย เอานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ผมไร้เงินสด ผมไร้เงินสด